วันนี้ครับ มีอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชัน XPENG นะครับตามเสียงเรียกร้องนะครับของลูกค้าทุกท่านนะครับ นั่นก็คือ UI ใหม่สำหรับ แอปพลิเคชัน XPENG นะครับที่อยู่ในรถดูหน้าตาของการ อัปเดตนะครับในส่วนของตัว รถนะครับ ตอนนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ นั่นก็คือ 1 เรื่องของแอปเดิมนะครับ มันจะไม่มีในส่วนของเปอร์เซ็นต์แสดงผลนะครับ มีแต่แค่เลขกิโลเมตรที่จะสามารถวิ่งได้ แต่ตอนนี้ก็สามารถที่จะ โชว์สถานะแบตเตอรี่ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นค่า SOC นะครับ รวมถึงกิโลเมตรที่วิ่งได้นะครับ อันนี้หลายคนอยากได้มากๆนะครับสำหรับคนที่ใช้รถ XPENG นะครับ เพราะว่าเรารู้แค่กิโล เราไม่รู้ว่ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะ เห็นผ่านหน้าจอได้เลย รวมถึงในส่วนของการชาร์จนะครับ UI ใหม่สวยงามมาก สามารถที่จะตั้งค่าขีดจำกัดของการชาร์จได้ตรงนี้เลย และก็รวมถึงสามารถกดหยุดชาร์จผ่านจากตัวแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับ ในส่วนของการควบคุมเดิมอาจจะมีการปรับ UI ใหม่ เพิ่มฟีเจอร์บางอย่าง ถูกเปลี่ยนไปนะครับสำหรับ คนที่ใช้ map อยู่เราจะส่งจากตัวรถมันจะเลื่อนมาอยู่ที่ฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อยู่ในโหมดของส่งที่อยู่แทนนะครับ อันนี้ไม่ต้องสงสัยเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆเดิมเลย ก็จะขึ้นสถานะเช็ครถได้นะครับ แล้วก็โยนในส่วนของแอปพลิเคชันได้นะครับ และนี่ก็เป็น ข้อมูลใหม่ๆนะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับของรถ XPENG รวมถึง XOS นะครับที่เพิ่มเติมเล็กๆ น้อยๆ ในส่วนของ AC Cooling นะครับแล้วก็รวมถึง Traffic เกี่ยวกับตัว Map นะครับที่มีการเพิ่มเติมเล็กๆ น้อยๆ มาให้ทำการอัปเดตนะครับ และนี่ก็เป็นความใส่ใจนะครับของ XPENG ที่ เห็น ความสำคัญนะครับในการตอบรับของลูกค้านะครับ อยากได้แบบไหนมีการปรับให้ทันทีอัปเดตเวอร์ชันใหม่ๆ เพื่อให้ตอบสนองกับลูกค้าทุกท่านครับ และอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับที่ เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือการสั่งการผ่าน Apple Watch นะครับ เราสามารถที่จะสั่งปลดล็อกรถ สามารถที่จะใช้ gadget เล็กๆ น้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเปิดฝาท้ายนะครับ เปิด ตัวรถโดยที่ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เราลูดจากนาฬิกา ก็สามารถทำได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยว